สวัสดีจ้า มาพบกับสาวเลยอีกแล้วจ้ะ วันนี้สาวเลยมาชวนเพื่อนๆกินส้มตำกุ้งสดจ้ะ เผ็ดๆแซ่บๆนัวๆจ้ะ สาวเลยตำเองจ้ะ มีตูดไก่ย่างสองไม้จ้ะ ไม้ใหญ่ๆเลย แล้วก็มีผัดหมี่สีชมพูจ้ะ มีไผเคยกินบ่จ้ะ สาวเลยมักมัก ผักกับสาวเลยมื้อนี้จ้ะ มะระสดขาดบ่ได้จ้ะ ตำกุ้งสด ผักกันจองจ้ะ ผักบุ้งนา เป็นอย่างสาวเลยคือมากินส้มตำกับผักกันจองผักบุ้งนามันแซ่บจ้ะ ผักพื้นบ้านเฮาเนี่ยจ้ะแซ่บจ้ะ ลงมือกินกันเลยจ้ะเพื่อนๆ แซ่บๆข้าวแลงจ้ะ ผัดหมี่ส้มตำเข้ากันอยู่แล้วนะจ๊ะ คำใหญ่ๆ แซ่บๆจ้ะ คลิปเฮ็ดส้มตำกุ้งสดก็มีเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวเลยสิลงให้เด้อจ้ะ เพื่อนๆที่สนใจอยากเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งกันได้จ้ะ กุ้งสดหวานเด้งแซ่บคัก ตูดไก่ สาวเลยมากมากตูดไก่ ส้มตำเผ็ดๆตูดไก่ แซ่บตัดเลี่ยน ผัดหมี่สีชมพูนี่จะรสชาติหวานๆเลยจ้ะ แซ่บกินกับส้มตำ เวลาไปตลาดสาวเลยซื้อมาไว้หลายจ้ะ ผักบุ้งผักกันจองซื้อมาไว้กินกับส้มตำ เพื่อนๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวเลย ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวเลยด้วยจ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำจ้ะ จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆแซ่บๆของสาวเลยนะจ๊ะ มาแซ่บมานัวกันจ้ะเพื่อนๆ กุ้งสดตัวใหญ่ๆ สาวเลยสิชวนเพื่อนๆกินส้มตำผักหลายๆจ้ะ เพื่อสุขภาพ เมนูอีสานบ้านเฮาแซ่บจ้ะ เพื่อนๆหลายจังหวัดก็กินเป็นเนาะจ้ะส้มตำเมนูมักหลายๆคนเนาะจ้ะ ตำเองรสเผ็ดจัดจ้านสะใจดีจ้ะ ตูดไก่ผัดหมี่ ซื้อมา ส้มตำตำเอง กินส้มตำเศร้าเลยมากินมือจ้ะ กุ้งสดหวานเด้งกรอบ ผัดหมี่สีชมพูตอนเป็นเด็กน้อยแห่งกินดุจากสาวเลย แม่ผัดให้กินดุดุเพื่อนๆได้ย่างกินแหลงเนาะจ้ะ ได้เมนูแซ่บๆย่างจ้ะ มากินซุ่มกันกับสาวเลยจ้ะ กินพร้อมกันแซ่บๆพร้อมกันจ้ะส้มตำสาวเลยใส่บะขี้เขียหลายหลายมื้อนี้มีหลายจ้ะสาวเลยซื้อมาเป็นกิโลเมื่อกี้เขียตำส้มตำดุถ้าตำพวกเมนูอาหารทะเลสาวเลยสิตำรสจัดเป็นพิเศษจ้ะ ปกติสาวเลยก็กินรสจัดอยู่แล้วจ้ะตอนเมื่อกี้เขียสาวเลยสิหลายกว่าเส้นมะกอกอีกตำกุ้งสดตำเองสิใส่กุ้งหลายปานใดก็ได้จ้ะ จัดหนักจัดเต็มเลยนะจ๊ะ ส้มตำน้ำดำเพราะว่าใส่น้ำปูกับบักกอกด้วยจ้ะ แซ่บนัว กลมกล่อม มะระขม แต่มันประโยชน์หลายนะจ๊ะ กิน ประโยชน์ กินผักให้เป็นยา เพื่อนๆเบิ่งสาวเลยหิวจัดด่วนเลยจ้ะส้มตำ กินดึกกินดึกปานใดก็บ่อ้วนจ้ะส้มตำอ่ะกินโลดจ้ะ เน้นผักหลายๆบ่อ้วน อิ่มแล้วจ้ะแซ่บคักแซ่บแน่จ้ะเดี๋ยวนี้สาวเลยสิเล็มมือดึกต่อจ้ะค่ะคลิปนี้สาวเลยก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเลยเด้อจ้ะไปพบกับสาวเลยใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า